สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้หมอชาติได้เห็นคลิปนี้แล้วก็อดยิ้มไม่ได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่นักแสดงนะครับ ก็เป็นพี่ๆอสมในหมู่บ้านนะครับเป็นผู้นำชุมชน นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวบ้านสนวนนอกนะครับ สำหรับอสมนะครับนำทีมโดยพี่เทาะนะครับพี่พงศรีแก้วพรหมประธานอสมหมู่บ้านแล้วก็เป็นประธานอสมตำบลด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องชาวบ้านสนวนเราก็มาแสดงกันคับคั่งเลยทีเดียวนะครับบ้านสนวนนอกนะครับเป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็งอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับถ้าว่างจากภารกิจอันใดก็ เชิญมา เที่ยวชมนะครับบ้านสนวนนอกตำบลสนวนอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวไหมนะครับมีผลิตภัณฑ์ผ้าไหมจากชุมชนนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ กรุงไทยรักชุมชนนะครับกรุงไทยรักบ้านสนวนนอกนะครับต้องขอขอบพระคุณธนาคารกรุงไทยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับหมู่บ้านสนวนนอกหมู่บ้านท่องเที่ยวไหมนะครับ ทอรักที่บ้านสนวนนอกขอเชิญพี่น้องทุกท่านรับชมได้เลยนะครับ
แม่ ฮะ ฝากซื้อผ้าไหมซื้อที่ไหนยังไงไม่รู้จักแม่ อ๋อ ครับแม่ฮะ ฝากซื้อผ้าไหมซื้อที่ไหนยังไงไม่รู้จักแม่ อ๋อบ้านท่องเที่ยวไหม
จุงกะสวัสดีค่ะบ้านสงวนนอกยินดีต้อนรับค่ะ
และแล้วภารกิจพิชิตใจคุณแม่สุดที่รักด้วยผ้าไหมสวยๆจากบ้านสนวนนอกก็เริ่มต้นขึ้น
ยินดีต้อนรับนะคะ
อืม
ขนมตดหมาอร่อยไหมคะ
ฮะ ตดหมาเหรอ
ค่ะ
ขอชิ้นได้ไหมครับ
ค่ะ อยากได้ผ้าไหมก็ต้องเข้าถ้ำหนอนมาเรียนรู้การปลูกใบหม่อนเลี้ยงไหม สาวไหมกลอไหมทอผ้าไหม แล้วก็สวยไหม
สวยครับ
หมายถึงผ้าไหมนะคะ
ครับ
แต่ก่อนชาวบ้านที่นี่เขาเล่าขานกันว่า บ้านไหนผู้หญิงสาวไหมไม่ได้ผู้ชายทำเครื่องจักสานไม่เป็นเนี่ยอย่าหวังเลยนะคะว่าจะได้แต่งงาน
สอนผมสานหน่อยได้ไหมครับ
นี่แหละ
อ๋ออยู่งี้โอเค <laughs> ผมสานตะกร้าไปแล้วนะ
สวย พร้อมออกเรือนอ่ะ
ขอหล่อๆเลยนะฮะ
แวะมาลองแต่งชุดผ้าไหมพื้นเมือง ถ่ายรูปมาอวดแม่ให้อิจฉาเล่นๆ
ยิ้มค่ะ
ถ่ายรูปเช็คอินสักหน่อยดีกว่า ขอ Facebook หน่อยสิจะได้แท็กไปให้
แวะให้อาหารควาย แล้วไปให้อาหารตัวเองที่ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง มีผักผลไม้ปลอดสารพิษให้เก็บเอง กินเอง และที่พิเศษสุด กินคู่กับข้าวหอมบุญ จากชาวบ้านหนองสะ สุดยอดข้าวกล้องชั้นดีปลอดสารพิษ และมีวิตามินอ e สูงกว่าข้าวกล้องทั่วไปถึง 12 เท่า อิ่มท้องแล้วก็มาเดินย่อย ห้ามพลาดจุดถ่ายรูปเช็คอินที่สะพานยายชุน แล้วก็มาถึงจุดหมายสุดท้ายของทริปนี้
ผมอยากได้ผ้าไหมไปฝากคุณแม่ครับ
ตัวนี้เลยค่ะ ผ้าหางกระรอกโบราณค่ะ
ดีจัง ที่ได้พี่ๆชาวกรุงไทยเข้ามาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ทำให้ขายดี ขายง่าย นอกจากจะได้ผ้าไหมสวยๆไปฝากแม่แล้ว ยังได้ความรักที่ถักทอจากหัวใจของชาวบ้านกลับไปด้วย รอยยิ้มที่มีอยู่ทุกหนแห่งทำให้ผมตกหลุมรักชุมชนบ้านสนวนนอกได้อย่างง่ายดาย
ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับ
เราไว้มาเที่ยวใหม่นะคะ
แน่นอนครับ เอ้ยยังไม่มีรูปคู่พี่ๆกันเลยครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกันดีกว่าเนาะ
พี่น้องอสมทุกท่านครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านจะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไป และถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและเป็นกำลังใจมาโดยตลอดขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ